ผีสั่งอาหาร เรื่องเล่าก่อนนอนวันนี้เกิดขึ้นกับวินัย ซึ่งเป็นพนักงานส่งอาหารของผู้ให้บริการรายหนึ่งในจังหวัดฉะเชิงเทรา ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา บริการสั่งอาหารผ่านแอปพลิเคชันออนไลน์ ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในประเทศไทย โดยเฉพาะหลังการระบาดของโรคโควิด -19 เป็นแรงกระตุ้นให้บริการประเภทนี้เติบโตมากยิ่งขึ้น เมื่อมีการใช้บริการมากขึ้น จำนวนผู้ให้บริการก็มากขึ้นตาม ทำให้เกิดอาชีพพนักงานบริการส่งอาหารหรือไรเดอร์เพิ่มมากขึ้น และเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างสูง ด้วยรายได้ที่สูงและความยืดหยุ่นในเรื่องของเวลาการทำงาน ทำให้หลายคนหันมาทำเป็นอาชีพเสริมกันมากขึ้น นอกจากรายได้ที่ดีแล้ว จำนวนผู้ให้บริการแอปพลิเคชันสั่งอาหารหรือส่งของนั้น มีให้เลือกหลากหลายขึ้น ทำให้ช่องทางการหารายได้ก็เพิ่มตามไปด้วย และหนึ่งในไรเดอร์จำนวนมากนั้นก็คือวินัยนั่นเอง คืนหนึ่งวินัยได้รับออเดอร์สั่งอาหาร ราดหน้า1ถุงกาแฟ2กระป๋อง โดยให้ไปส่งให้ที่ป้อมยามหน้าหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองมากนัก หลังจากที่วินัยซื้อของตามที่มีออเดอร์สั่งมา ก็วิ่งรถมอเตอร์ไซค์ไปส่งที่ป้อมยามหน้าหมู่บ้านตามที่ลูกค้าสั่งทันที ปรากฏว่าเมื่อไปถึงที่ป้อมยามหน้าหมู่บ้านตามที่ได้รับแจ้งมา พี่ครับผมมาส่งอาหารให้คุณสุทิน วินัยแจ้งแก่รปภ.ที่หน้าประตู สุทินไหนครับ ลูกบ้านหรือเปล่า บ้านเลขที่อะไรครับรปภ.สอบถาม ลูกค้าแจ้งว่าชื่อสุทินให้มาส่งที่ป้อมยามหน้าหมู่บ้านนี้ครับ วินัยแจ้งแก่รปภ.ผมอยู่ป้อมยามนี้กัน2คนไม่มีชื่อสุทินนะครับ มีแค่ผมประสิทธิ์กับสมควรแค่นั้นนะครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมโทรสอบถามคุณสุทินก่อนก็ได้ครับ วินัยแจ้งแก่รปภ.หน้าประตู วินัยยกโทรศัพท์ขึ้นโทรติดต่อกับลูกค้าที่สั่งอาหาร ปรากฏว่าไม่ว่าจะกดกี่ครั้งก็ไม่สามารถติดต่อกับคุณสุทินผู้สั่งอาหารได้ ทำความอึดอัดใจให้กับวินัยเป็นอย่างมาก แต่แล้วรปภ.อีกคนหนึ่งที่นั่งอยู่ในป้อมยาม ก็เดินออกมาหาวินัยและรปภ.ประสิทธิ์ พร้อมทั้งสอบถามรปภ.ประสิทธิ์ พิสิทธิ์เข้ามาหาใครหรือ อ๋อ เขามาส่งอาหารให้คุณสุทิน แต่พี่บอกแล้วว่ามีแค่พี่กับสมควรแค่2คน ไม่มีชื่อสุทิน รปภ.ประสิทธิ์ตอบ ฮะ มาหาพี่สุทินหรือครับ รปภ.สมควรร้องถาม ใช่ครับ วินัยร้องตอบ เมื่อ2วันก่อนก็แบบนี้คนหนึ่งแล้ว บอกว่าพี่สุทินสั่งราดหน้าและกาแฟ2กระป๋องให้มาส่งที่ป้อมยาม แต่พี่ทินเขาเสียไปตั้งหลายเดือนแล้วนะครับ เสียไปก่อนที่พี่ประสิทธิ์จะมาทำงานที่นี่ เวลาแกมาทำงาน แล้วดึกๆแกชอบสั่งราดหน้ากับกาแฟมากิน เมื่อได้ยินเช่นนั้น วินัยตกใจและประหลาดใจเป็นอย่างมากว่า ถ้ารปภ.สุทินเสียชีวิตไปนานแล้ว แล้วใครเป็นคนสั่งรายการอาหารให้มาส่ง วินัยได้นำเบอร์โทรศัพท์ให้แก่รปภ.สมควรดู ปรากฏว่าเป็นเบอร์ที่รปภ.สุทินเคยใช้งานจริงๆ วินัยนำราดหน้าและกาแฟไปวางไว้ที่ริมรั้วหน้าหมู่บ้าน พร้อมทั้งยกมือขึ้นพนม แล้วกล่าวว่า ผมไม่รู้ว่าพี่สุทินเป็นคนสั่งอาหารผมหรือเปล่า ถ้าพี่สั่งจริง หรือว่าพี่อยากกินราดหน้ากับกาแฟ ผมวางไว้ให้พี่ที่ตรงนี้นะครับ ผมขอเชิญพี่มากินได้ หลังจากนั้นวินัยก็เดินไปขอบคุณรปภ.ที่ป้อมยามทั้งสองคน แล้วรีบเดินทางกลับเข้าตัวเมืองทันที เหตุการณ์ในคืนนี้ วินัยสองจิตสองใจว่า 1. อาจเป็นไปได้ว่ามีคนรู้เรื่องรปภ.สุทิน แล้วมีเจตนากลั่นแกล้ง โดยการโทรสั่งอาหารที่รปภ.สุทินชอบ แล้วให้ไปส่งที่ป้อมยามหน้าหมู่บ้าน หรืออาจเป็นวิญญาณของรปภ.สุทิน ที่ยังผูกพันกับการทำหน้าที่ของตน แต่ไม่ว่าอย่างไร เหตุการณ์ในคืนนี้ก็สร้างความสยองขวัญให้แก่วินัยไม่ใช่น้อย และเพื่อความสบายใจของวินัย ในเช้าวันรุ่งขึ้น วินัยก็ได้นำราดหน้าและกาแฟกระป๋องไปทำบุญใส่บาตร เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่รปภ.สุทิน เพราะอย่างน้อยก็เพื่อความสบายใจของตนเองสำหรับท่านใดที่มีประสบการณ์หลอน หรือมีเรื่องเล่าที่ต้องการถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆที่ชื่นชอบเรื่องราวสยองขวัญ สามารถส่งเข้ามาให้ผมได้ทางอีเมลหรือทางช่องทางไลน์ ขอขอบคุณทุกท่าน และอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ